สวัสดีค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาถอนหญ้าใบบักเขือม่วงค่ะ เขือม่วงแต่ฟื้นมา ฟื้นคือตอนนั้นเขาใบเหลือง อากาศมันร้อนเนาะค่ะ ใบเหลืองแล้วทีนี้ต้นเขาก็บ่ใหญ่เนาะค่ะ บุ๋มก็ได้ทำการตัดใบ ตัดใบออก ตัดใบที่แห้งที่นี่ออกแล้วค่ะ ตัดใบให้เขาโล่ง แล้วก็พยายามบ่ให้ดินเขาแห้งนะคะพี่น้อง ช่วงนั้นบุ๋มกลับบ้านเนาะ กลับบ้านบ่มีผู้เฮ็ดให้ ต้นเขาก็หยุดชะงักการเจริญเติบโตค่ะ คือเกือบตายไปพุ้นละแหม เนี่ย มื้อนี้บุ๋มก็สิมาถอนหญ้าปลูกในกระบะ อย่าว่าบ่มีหญ้า หญ้ามันชอนไชมาจากด้านล่างค่ะ บุ๋มก็หาแนว หาผ้ายางคลุม หาผ้ายางปูพื้นอยู่ แต่ว่ามันก็โดนนานปีเข้า ผ้ายางด้านล่างมันก็คงจะผุพังหรือว่าชำรุดไปแล้วเนาะค่ะเนาะ หญ้ามันถึงได้ เนี่ย มันถึงได้ขึ้นมาแบบนี้ เบิ่ง รากอันนี้มันก็ขึ้นมา รากมันลอยดิน มันชะละหน้า น้ำมันชำระหน้าดิน เวลาเรารดน้ำฉีดน้ำ เดี๋ยวบุ๋มจะถอนหญ้าแล้วแล้ว พรวนดินแล้วบุ๋มก็จะเอาขี้ไก่มาใส่ค่ะ ขี้เป็ดขี้ไก่มาใส่ หญ้าอันนี้ หญ้านี่มันดับสูญพันธุ์บ่เป็นเด้นี่ ใกล้จะได้กินแล้ว เขือม่วงเฮา จักเขือม่วงพันธุ์อีหยังล่ะค่ะ เป็นพวงๆ แบบนี้ นี่ ตัดไปแล้วรอบหนึ่ง ตัดกินไปแล้วรอบหนึ่ง ก็ตัดใบออก ตัดใบออกให้เขา เขาก็จะใหญ่ออก ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นเนาะ นี่ไหมคะ เขือม่วง เดี๋ยวบุ๋มจะเก็บพันธุ์ไว้อยู่ เขืออันนี้หวานหวานเด้อค่ะ หวาน เอาไปซุป ไปต้มซุปแซ่บๆ บุ๋มมักกินซุปเขือ ถ้าปลูกหลายก็บ่ค่อยมีผู้กิน ยามมันบ่มีละยากยาก นี่ ซุปใส่ปลาทู ของแซ่บเด้ มะเขือนี่แบบนี้ เอามาตำน้ำพริก เนี่ย อันนี้บุ๋มก็จะเอา ต้นนี้บุ๋มก็จะเอาไว้ทำพันธุ์ค่ะนี่ มันเป็นมะเขือแฝด <laughs> มันเหลืองแล้ว ก้นมันเหลืองแล้วค่ะนี่ ตูดมันเหลืองแล้ว เดี๋ยวก็จะได้เก็บเป็นเมล็ดพันธุ์ต่อไป นี่ต้นนี้ ต้นนี้ให้ลูกดกอยู่ ได้กิน ได้ติดลูกมาตั้งแต่แรกๆ นี่ ทางนี้ก็เพิ่งแต่ติด ทางนี้ก็ได้เก็บกินไปแล้ว ต้นนี้เก็บกินไปสองสามหน่วยแล้ว คลิปบุ๋มก็ตัดดูดู จักเป็นหยังดอก เห็นไหมคะ มันจะเป็นพวงแบบนี้ค่ะนี่ เป็นพวง เป็นพวง บุ๋มก็บ่เคยเห็น แต่ว่าบุ๋มเคยปลูกสีเขียวเด้ค่ะ สีเครือยาวสีเขียว มันก็สิได้เป็นพวงแบบนี้แหละค่ะ บ่รู้ว่ามันชื่อบักเขืออีหยังเนาะ เนี่ยเห็นบ่ คลิปตัดไปอีกแล้วค่ะ บักเขืออีหยังก็บ่รู้ รู้แต่ว่ามันแซ่บ เว้าดูหลายก็เลยสิบ่ได้ถอนหญ้า มันละไล่หญ้าอันนี้แฮ่งน้ำดินรดแฮ่งรดน้ำมันแฮ่งลามไปเด้ค่ะ มะเขือนี่รากมันลอย ขย้อนมัน คันรากมันลอย ถ้าอากาศร้อนๆ แบบนี้หน้าดินมันจะแห้งแล้วทีนี้ใบมันก็จะเหลืองค่ะ เวลาให้ดอกให้หยังมา ดอกมันก็จะบ่ค่อยจับหน่วย เดี๋ยวผมถอนหญ้าออก ถอนหญ้าออก แล้วผมก็จะเอาดินมาใส่ หญ้าอันนี้แน่นแน่น ถ้าเราบ่รักษาความชุ่มความชื้นไว้ พืชมันก็บ่กินอาหารเนาะค่ะ รากพืชมันก็จะบ่กินอาหาร แล้วทีนี้ต้นมันก็สิบ่ค่อยใหญ่ เนี่ย อาหารในดินของเรา เราก็ต้องรักษาความชุ่มความชื้นไว้ ช่วงนี้บุ๋มขยันรดน้ำแหน่ เพราะว่าอากาศมันร้อน โอ้ย นายคลิปตัดเด้ ให้มันตัดรอบนี้มันก็จะ